สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้JuthaChanel จะพาทุกท่านมาดูสวนมะขามเทศกันนะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะเหลือ
มาดูพร้อมๆกันนะคะมะขามเทศอย่างน่ากินเลยค่ะ
ซื้อซื้อไปเลยเพราะเพราะว่ามัน
ค่ะ
มันเย็นก็ไม่มาซื้อ อืมต้นมันดูต้นอ่ะ
ค่ะพาไปดูต้นก่อนนะคะนี่ค่ะ ต้นสดๆเลยนะคะ ค่ะ นี่ดอกมันนะคะ พาทุกท่านมาเที่ยวสวนมะขามเทศกันนะคะนี่ค่ะ ค่ะ มีสระน้ำนะคะ ที่ว่าเราจะเอามารดมะขามเทศค่ะค่ะ เย็นสบายมากเลยนะคะ เขาจะเก็บสดจากต้นเลยนะคะ นี่เป็นสวนมะขามเทศค่ะ